Halo Indonesia บทที่สาม Hari ini Halo, selamat pagi. สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับรายการ Halo Indonesia รายการที่จะพาคุณผู้ฟังนะคะมาเรียนรู้ภาษาอินโดนีเซียนะคะรวมถึงเกร็ดความรู้ต่างๆนะคะเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับประเทศอินโดนีเซียค่ะกับดิฉันค่ะ Sari Suharyo นะคะเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ครั้งที่แล้วเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแนะนำตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นการแนะนำชื่อตัวเองนะคะแล้วก็แนะนำว่าตัวเองเป็นคนชาติอะไรแล้วก็รวมถึงว่าตัวเองมีอาชีพอะไรนะคะทีนี้ก่อนที่เราจะมาเข้าบทเรียนที่จะเรียนกันวันนี้นะคะขออนุญาตนะคะทบทวนนะคะบทเรียนครั้งที่แล้วนะคะเผื่อว่ามีใครหลายคนนะคะที่ ไม่ได้ฟังครั้งที่แล้วหรือว่าพลาดครั้งที่แล้วนะคะก็มาทบทวนกันเลยนะคะการแนะนำตัวนะคะเริ่มด้วยการ แนะนำชื่อนะคะเวลาเราจะแนะนำชื่อเราก็ต้องบอกว่า Nama saya นะคะจำกันได้ไหมคะ Nama saya Nama แปลว่าชื่อนะคะ Saya จะแปลว่าฉันนะคะ Saya ในที่นี้สามารถจะใช้สำหรับสุภาพสตรีก็ได้นะคะหรือสุภาพบุรุษก็ได้นะคะสมมุติว่าผมชื่อสมชายนะคะก็ถ้าเป็นภาษาอินโดนีเซียก็ต้องบอกว่า Nama saya สมชายนะคะ Nama saya สมชายนะคะอ่ะทีนี้ถ้าเกี่ยวกับการแนะนำตัวเองนะคะว่าเป็นคนชาติอะไรนะคะเราก็ต้องบอกแบบนี้ค่ะ Saya adalah orang Saya adalah orang นะคะสมมุติว่าเอ่อเราแนะนำตัวว่าเราเป็นคนไทยนะคะ ฉันเป็นคนไทยหรือผมเป็นคนไทยนะคะก็ต้องบอกแบบนี้ Saya adalah orang Thailand. Saya adalah orang Thailand นะคะคนอินโดนีเซียออกเสียงประเทศไทยนะคะไม่ใช่ไทยแลนด์แต่จะเป็น Thailand นะคะส่วนคำว่า orang นะคะจะแปลว่าคนค่ะ แล้วก็คำว่า adalah นะคะ adalah จะแปลว่าคือนะคะหรือในที่นี้จะแทนคำว่าเป็นนะคะ ในภาษาไทยก็จะเป็นฉันเป็นคนไทยคำว่าเป็นจะใช้คำว่า adalah ทีนี้เรามาดูว่าถ้าจะแนะนำตัวเองว่ามีอาชีพอะไรนะคะอาชีพสมมุติว่าตัวเองเป็นครูนะคะครูในภาษาอินโดนีเซียคือคำว่า guru นะคะ guru อ่ะทีนี้สมมุติว่าจะแนะนำตัวเองว่าฉันเป็นครูนะคะคำว่าเป็นก็ใช้คำว่า adalah ที่ได้อธิบายเมื่อกี้นะคะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าฉันเป็นครูก็ต้องเป็น Saya adalah guru. Saya adalah guru นะคะส่วนการตั้งคำถามนะคะว่าคุณชื่ออะไรนะคะเวลาเจอคนอินโดนีเซียแล้วอยากจะถามว่าเขาชื่ออะไรนะคะเราถามแบบนี้เลยค่ะ Siapa nama Anda? Siapa nama Anda? นะคะมีคำศัพท์ตรงนี้นะคะว่า siapa siapa นะคะ siapa แปลว่าใครนะคะส่วนคำว่า anda anda แปลว่าคุณนะคะฉะนั้นเวลาเราจะถามนะคะว่าเขาชื่ออะไรนะคะ siapa nama Anda? Siapa nama Anda? อย่าลืมนะคะประโยคคำถามในภาษาอินโดนีเซียทุกๆครั้งนะคะจะต้องมีเสียงสูงตรงปลายประโยคทุกครั้งนะคะสังเกตนะคะฟังอีกที Siapa nama Anda? นะคะไม่ใช่ Siapa nama Anda อ่าอันนั้นเป็นแบบประโยคบอกเล่านะคะแต่ถ้าเป็นประโยคคำถามเราก็ต้องเอาเสียงสูงนะคะใส่เข้าไปตรงปลายประโยค Siapa nama Anda? อ่านะคะโอเคค่ะอันนั้นก็เป็นบททบทวนนะคะที่เราได้เรียนกันครั้งที่แล้วนะคะส่วนบทเรียนในวันนี้นะคะวันนี้เราจะมาเรียนอะไรกันเอ่ยนะคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องวันนะคะและเดือนในภาษาอินโดนีเซียนะคะว่าแต่ละวันในแต่ละสัปดาห์เนี่ยจะเรียกแบบไหนกันบ้างนะคะรวมทั้งชื่อเดือนนะคะในภาษาอินโดนีเซียแต่ก่อนอื่นนะคะเรามาดูคำว่าวันกันก่อนค่ะคำว่าวันนะคะในภาษาอินโดนีเซียคือ hari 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 นะคะอย่าลืมนะคะตัว R ชัดๆนะคะ hari นะคะเช่นถ้าเราจะบอกว่าวันนี้นะคะวันนี้นะคะในภาษาอินโดนีเซียก็จะเป็น hari ini Hari ini Hari ini นะคะจะมีคำว่า ini นะคะใส่เข้าไปซึ่งแปลว่านี้นะคะหรือนี่ก็ได้นะคะฉะนั้นถ้าวันนี้เราก็ต้องบอกว่า hari ini มาฟังอีกครั้งนะคะ hari ini แปลว่าวันนี้ค่ะ เอาละค่ะเรามาฟังนะคะชื่อวันนะคะในภาษาอินโดนีเซียว่าเรียกอย่างไรกันบ้างนะคะชื่อวันอ่าเรายังจำได้ไหมคะว่าคำว่าชื่อนะคะในภาษาอินโดนีเซียเรียกว่าอะไรชื่อคือ nama วันคือ hari ฉะนั้นชื่อวันก็ต้องเป็น nama hari นะคะอ่ะเราจะมาเรียนเรื่อง nama hari กันนะคะเริ่มตั้งแต่วันจันทร์นะคะถึงวันอาทิตย์เลยนะคะวันจันทร์นะคะเขาเรียกว่า hari Senin Hari Senin Hari Senin นะคะส่วนวันอังคารค่ะเขาเรียกว่า Hari Selasa Hari Selasa Hari Selasa นะคะวันพุธค่ะวันพุธเราเรียกว่า Hari Rabu Hari Rabu Hari Rabu นะคะวันพฤหัสบดีค่ะ Hari Kamis Hari Kamis Hari Kamis วันพฤหัสบดีค่ะส่วนวันศุกร์เราเรียกว่า Hari Jumat Hari Jumat Hari Jumat นะคะวันศุกร์ค่ะอ่ะเรามาดูวันเสาร์กันบ้างวันเสาร์นะคะเขาเรียกว่า Hari Sabtu Hari Sabtu Hari Sabtu นะคะวันเสาร์ค่ะวันอาทิตย์ค่ะวันอาทิตย์นะคะเขาเรียกว่า Hari Minggu Hari Minggu Hari Minggu อ่านะคะอันนั้นก็คือชื่อวันนะคะในหนึ่งอาทิตย์ในภาษาอินโดนีเซียนะคะคำว่า minggu นะคะก็จะเป็นคำศัพท์ที่ใช้สำหรับคำว่าสัปดาห์นะคะเหมือนกันเช่นเราจะบอกว่าสัปดาห์นี้นะคะเราก็สามารถที่จะใช้คำว่า minggu เข้าไปนะคะเติมด้วยคำว่านี้นะคะก็คือ minggu ini Minggu ini จะแปลว่าสัปดาห์นี้นะคะส่วนถ้าเราจะบอกว่าวันอาทิตย์นี้นะคะวันอาทิตย์นี้ไม่ใช่อาทิตย์หน้านะคะวันอาทิตย์นี้อ่าเราก็ต้องเพิ่มคำว่าวันเข้าไปข้างหน้าก็จะกลายเป็น Hari Minggu ini Hari Minggu ini นะคะก็จะแปลว่าวันอาทิตย์นี้นะคะส่วนถ้าจะบอกว่าอาทิตย์นี้หรือสัปดาห์นี้นะคะเราก็บอกว่า Minggu ini Minggu ini นะคะเอาละค่ะมาฟังอีกครั้งนะคะสำหรับชื่อวันนะคะหรือว่า Nama hari นะคะจะอ่านภาษาไทยก่อนนะคะแล้วก็เป็นภาษาอินโดนีเซียฟังกันดีๆอีกครั้งนะคะวันจันทร์ Hari Senin วันอังคาร Hari Selasa วันพุธ Hari Rabu วันพฤหัสบดี Hari Kamis วันศุกร์ Hari Jumat วันเสาร์ Hari Sabtu วันอาทิตย์ Hari Minggu นะคะอ่ะทีนี้ดิฉันมีวิธีง่ายๆนะคะสำหรับการท่องจำชื่อวันในภาษาอินโดนีเซียนะคะนั่นก็คือผ่านบทเพลงค่ะบทเพลงจะทำให้เราจำชื่อวันต่างๆได้นะคะผ่านเนื้อเพลงของเพลงเหล่านั้นนะคะก่อนอื่นขอเรียนว่านะคะในประเทศอินโดนีเซียนั้นมีเพลงสำหรับเด็กๆนะคะที่เขาเรียกว่า Lagu Anak-anak นะคะเพลงเด็กๆนะคะหลายเพลงทีเดียวค่ะแล้วก็เพลงเหล่านี้นะคะก็มีการสอนในชั้นเรียนด้วยนะคะจะเป็นหนึ่งในวิชาศิลปะในชั้นประถมศึกษาแล้วก็ในชั้นอนุบาลด้วยนะคะแน่นอนว่าหนึ่งในนั้นจะต้องมีเพลงที่เกี่ยวกับชื่อวันด้วยนะคะในคราวนี้อยากจะให้ทุกๆคนลองมาฟังดูนะคะจะร้องตามก็ได้นะคะสำหรับเพลงที่จะเปิดให้ทุกๆคนได้ฟังกันนี้นะคะเนื้อเพลงก็จะพูดถึงชื่อวันนะคะในหนึ่งสัปดาห์ตอนท้ายก็จะมีคำสอนด้วยว่าถ้าเด็กๆทุกคนขยันเรียนนะคะก็จะกลายเป็นเด็กที่เก่งนะคะส่วนเด็กที่ขี้เกียจก็จะไม่ขึ้นชั้นเรียนนะคะเนื้อเพลงนะคะก็จะเป็นแบบว่า Senin Selasa Rabu Kamis Jumat Sabtu Minggu นะคะอันนั้นเป็นชื่อวันนะคะแล้วก็เขาบอกว่า Itu nama nama hari นะคะ Itu ตรงนี้แปลว่านั่นนะคะนั่นคือชื่อของวันทั้งหลายนะคะ แล้วก็เขาบอกว่า Rajin belajar lekas pintar ขยันเรียนจะเก่งขึ้นนะคะ Anak yang pemalas tidak naik kelas นะคะเด็กที่ขี้เกียจจะไม่ขึ้นชั้นนะคะเอาละค่ะเรามาลองเอ่อฟังเพลงนี้ด้วยกันนะคะ
Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu itu nama-nama hari. Rajin belajar, lekas pintar, anak yang pemalas tidak naik kelas. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu itu nama-nama hari. Rajin belajar, lekas pintar, anak yang pemalas tidak naik kelas. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu itu nama-nama hari. Rajin belajar, lekas pintar, anak yang pemalas tidak naik kelas. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu itu nama-nama hari. Rajin belajar, lekas pintar, anak yang pemalas tidak naik kelas. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu itu nama-nama hari. Rajin belajar, lekas pintar, anak yang pemalas tidak naik kelas. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu itu nama-nama hari. Rajin belajar, lekas pintar, anak yang pemalas tidak naik kelas.
ค่ะก็ได้ฟังไปแล้วนะคะสำหรับเพลงนามานามาฮารีเป็นไงบ้างคะ ได้ลองร้องตามกันบ้างหรือเปล่านะคะก็คงจะช่วยทำให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้ท่องชื่อวันในภาษาอินโดนีเซียได้ง่ายมากขึ้นนะคะเพราะว่า เพลงนี้ก็จะ มีชื่อวันนะคะในนั้นตลอดทั้งเพลงเลยนะคะ ต่อไปนะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับชื่อเดือนนะคะในภาษาอินโดนีเซียกันนะคะขอเรียนว่านะคะจริงๆแล้วชื่อเดือนในภาษาอินโดนีเซียจะเป็นคำที่ได้รับอิทธิพลมาจากภาษาดัตช์ค่ะหรือไม่ก็ที่เรียกว่าภาษาฮอลันดาหรือภาษาเนเธอร์แลนด์นั่นเองนะคะซึ่งก็จะคล้ายนะคะกับภาษาอังกฤษทีเดียวฉะนั้นคงจะไม่ยากเลยนะคะสำหรับคนที่คุ้นเคยนะคะกับชื่อเดือนในภาษาอังกฤษแล้วนะคะแต่ก่อนอื่น เราเรียนรู้คำว่าเดือนก่อนนะคะคำว่าเดือนคือคำว่า bulan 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 คุ้นๆไหมคะสำหรับคำนี้ หลายคนอาจจะคุ้นๆคำนี้นะคะจริงๆแล้วคำนี้ก็คือคำว่าบูหลันนั่นเองนะคะสำหรับคนไทยอาจจะคุ้นคำว่าบูหลันนะคะที่เป็นคำศัพท์มาจาก อีเหนานะคะคำว่าบูหลันนะคะก็แปลว่าเดือนหรือพระจันทร์ก็ได้นะคะเป็นคำที่มีรากศัพท์มาจากภาษาชวานั่นเองนะคะฉะนั้นถ้าเราจะบอกว่าเดือนนี้อ่ะก็ต้องเอาคำว่า ini ใส่เข้าไปเหมือนเมื่อกี้นะคะก็จะกลายเป็น bulan ini bulan ini นะคะแปลว่าเดือนนี้ค่ะ เอาละค่ะเรามาเรียนรู้ชื่อเดือนกันนะคะชื่อเดือนชื่อคือ nama เดือนคือ bulan ฉะนั้นชื่อเดือนก็จะเป็น nama bulan อ่ะนะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับ nama bulan กันนะคะเริ่มจากเดือนมกราคมนะคะจนถึงเดือนธันวาคมเลยนะคะเดือนมกราคมเราเรียกว่า Januari Januari นะคะเห็นไหมคะคล้ายกับภาษาอังกฤษค่ะ เดือนกุมภาพันธ์นะคะกุมภาพันธ์เราเรียก Februari นะคะ Februari เดือนมีนาคมเราเรียกว่า Maret Maret นะคะเดือนเมษายนนะคะเราจะเรียกว่า April April นะคะตัว L ข้างหลังนะคะต้องออกเสียงชัดนะคะห่อลิ้นขึ้นไปข้างบนนะคะกลายเป็น April นะคะ April นะคะ ส่วนเดือนพฤษภาคมนะคะเราบอกว่า Mei นะคะ Mei นะคะสระอีชัดๆนะคะ Mei Mei เดือนถัดไปค่ะมิถุนายนนะคะมิถุนายนเราบอกว่า Juni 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 นะคะกรกฎาคมนะคะในภาษาอินโดนีเซียเขาเรียกว่า Juli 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 นะคะส่วนเดือนสิงหาคมนะคะสิงหาคม เราจะออกเสียงแบบนี้ค่ะ Agustus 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 นะคะเสียง S ชัดๆนะคะด้านหลัง Agustus นะคะเดือนต่อไปกันยายนค่ะกันยายนในภาษาอินโดนีเซียเขาเรียกว่า September September นะคะส่วนเดือนตุลาคมนะคะในภาษาอินโดนีเซียเขาเรียกว่า Oktober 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 นะคะในภาษาอินโดนีเซียไม่มีการแยกเสียงสระโอหรือสระอเหมือนกันนะคะเราสามารถที่จะออกเสียงแบบสระโอนะคะหรือว่าสระอนะคะเช่นเดือนตุลาคมที่เราเรียนเมื่อกี้นะคะเราสามารถที่จะออกเสียง Oktober ก็ได้หรือ Oktober ก็ได้นะคะไม่ได้เปลี่ยนความหมายของคำนะคะ อ่ะเรามาดูเดือนพฤศจิกายนบ้างนะคะพฤศจิกายนนะคะในภาษาอินโดนีเซียเขาเรียกว่า November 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 นะคะส่วนเดือนสุดท้ายค่ะเดือนธันวาคมนะคะในภาษาอินโดนีเซียเขาเรียกว่า Desember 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 นะคะอันนั้นก็เป็นชื่อเดือนนะคะในหนึ่งปีนะคะในภาษาอินโดนีเซียเป็นไงบ้างคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพราะว่า สำหรับคนที่คุ้นนะคะเดือนที่ใช้ภาษาอังกฤษแล้วก็คงจะไม่ยากเลยนะคะจะมีการออกเสียงนะคะหรือว่าการเรียกชื่อเดือนนะคะหลายเดือนที่เหมือนภาษาอังกฤษนะคะลองฟังอีกทีนะคะแต่ว่าในคราวนี้ให้ท่านผู้ฟังนะคะสังเกตการออกเสียงให้ดีนะคะโดยเฉพาะสำหรับเดือนกันยายนนะคะจนถึงเดือนธันวาคมว่าตัว R นะคะที่อยู่ข้างหลังนั้นที่เป็นตัวสะกดท้ายคำนะคะนั้นจะต้องออกเสียงชัดๆนะคะออกเสียงชัดๆนะคะไม่เหมือนภาษาอังกฤษ สมมุติว่าคำว่า September นะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะออกเสียง September นะคะแต่ว่าในภาษาอินโดนีเซียตัว R ข้างหลังต้องออกเสียงชัดนะคะรัวลิ้นนิดหน่อยนะคะ September นะคะ September อ่ะนะคะเริ่มเอ่อเรามาลองฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะตั้งแต่เดือนมกราคมนะคะจนถึงเดือนธันวาคมนะคะดิฉันจะพูดเป็นภาษาไทยก่อนนะคะหลังจากนั้นก็จะเป็นภาษาอินโดนีเซียนะคะฟังดีๆอีกครั้งนะคะ มกราคม Januari กุมภาพันธ์ Februari มีนาคม Maret เมษายน April พฤษภาคม Mei มิถุนายน Juni กรกฎาคม Juli สิงหาคม Agustus กันยายน September ตุลาคม Oktober พฤศจิกายน November ธันวาคม Desember นะคะสังเกตว่า September Oktober November Desember นะคะตัว R ข้างหลังออกเสียงชัดๆนะคะสำหรับคนไทยอาจจะยากสักนิดหน่อยนะคะแต่ว่าถ้าเราฝึกเรื่อยๆนะคะฝึกเรื่อยๆตัว R ข้างหลังตรงนี้นะคะในภาษาอินโดนีเซียค่อนข้างจะมีมากทีเดียวนะคะในแต่ละคำศัพท์ต่างๆนะคะก็จะมีตัว R อยู่ข้างหลังฉะนั้นการฝึกพูดตัว R ที่อยู่ข้างหลังนี้ก็สำคัญนะคะสำหรับการออกเสียงนะคะในภาษาอินโดนีเซียค่ะเราได้เรียนรู้คำศัพท์ไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์เรื่องชื่อวันนะคะ Senin Selasa Rabu Kamis Jumat Sabtu Minggu นะคะแล้วก็ เรื่องชื่อเดือนกันไปแล้วนะคะคราวนี้เรามาเรียนเรื่องการตั้งคำถามกันบ้างนะคะการตั้งคำถามนะคะว่า วันนี้วันอะไร นะคะวันนี้วันอะไรนะคะเรามาดูทีละคำศัพท์แล้วกันนะคะ วันนี้วันอะไรวันนะคะเราเรียนกันไปแล้วว่าคำว่าวันในภาษาอินโดนีเซียเรียกว่า hari นะคะ hari อ่าแล้วก็ต่อไปคำว่านี้นะคะนี้ในภาษาอินโดนีเซีย ini ini นะคะวันนี้ hari ini วันอะไรนะคะวันอะไรวันคือ hari นะคะทีนี้คำว่าอะไรนะคะในภาษาอินโดนีเซียนะคะก็คือ apa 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 นะคะฉะนั้น ถ้าเราอยากจะตั้งคำถามว่า วันนี้วันอะไรนะคะก็ต้องเป็น hari ini hari apa hari ini hari apa นะคะอย่าลืมนะคะที่ได้อธิบายไปแล้วนะคะว่าถ้าเป็นประโยคคำถามนะคะต้องมีการยกนะคะเสียงขึ้นนะคะตอนปลายประโยคนะคะ hari ini hari apa นะคะต้องยกเสียง สูงขึ้นนะคะสมมุติว่าวันนี้วันพุธ นะคะวันนี้วันพุธนะคะคำถามก็คือ hari ini hari apa hari ini hari apa วันนี้วันอะไรนะคะคำตอบที่ได้นะคะก็ต้องเป็น hari ini hari Rabu Hari ini hari Rabu วันนี้วันพุธนะคะลองฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ Hari ini hari apa? Hari ini hari apa? Hari ini hari Rabu. Hari ini hari Rabu ค่ะอันนั้นก็ถามเกี่ยวกับวันนะคะฉะนั้นถ้าจะถามเอ่อเกี่ยวกับเดือนนะคะเราก็ใช้รูปแบบประโยคเดียวกันนะคะเรามาดูกันนะคะถ้าจะถามว่าเดือนนี้เดือนอะไรนะคะสมมุติว่าเดือนนี้เดือนมกราคมนะคะเราจะตอบแบบไหนนะคะ Bulan ini bulan apa? Bulan ini bulan apa? เดือนนี้เดือนอะไรนะคะคำตอบก็คือ Bulan ini bulan Januari. Bulan ini bulan Januari นะคะเดือนนี้เดือนมกราคมนะคะเดือนนี้เดือนมกราคมเอาละค่ะก่อนที่จะจบรายการนะคะดิฉันมีตัวอย่างนะคะประโยคการใช้วันหรือเดือนอันนี้สักเล็กน้อยนะคะ Saya pergi ke Chiang Mai hari Kamis. Saya pergi ke Chiang Mai hari Kamis นะคะฉันไปเชียงใหม่วันพฤหัสบดีฉันไปเชียงใหม่วันพฤหัสบดีคำว่า pergi ke นะคะก็คือไปนั่นเองนะคะอีกคำหนึ่งค่ะ Saya lahir bulan Juni. Saya lahir bulan Juni คำว่า lahir แปลว่าเกิดนะคะฉะนั้นประโยคนี้ก็จะแปลว่าฉันเกิดเดือนมิถุนายนนะคะอันนั้นก็เป็นตัวอย่างประโยคที่จะใช้นะคะสำหรับคำศัพท์วันนะคะแล้วก็เดือนในภาษาอินโดนีเซียค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะบทเรียนวันนะคะแล้วก็เดือนก็จบเพียงเท่านี้นะคะคราวหน้าเราจะมาเรียนอะไรนะคะก็ติดตามฟังกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอกล่าวว่า Selamat pagi, sampai bertemu lagi. Dah.
Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu itu nama-nama hari. Rajin belajar, lekas pintar, anak yang pemalas tidak naik kelas.